กราบสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีลูกค้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมพีนะครับ ผู้ชายทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้นะผมมี Nissan Navara นะครับผม สองจุดห้า ตัว E นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้นะ อ่าต้องบอกก่อนว่าราคานะเล้าๆเลยคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมเป็นนาวาร่าตัวแคปนะครับ สภาพสวยมากครับผมคันนี้นะ สภาพสวยใหม่ครับผม เลขไมล์สามหมื่นกว่าๆเท่านั้นนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ใครที่กำลังตามหานาวาร่าอยู่นะครับ ในนี้น่าจะมีสายนาวาร่าอยู่นะครับเนาะ คันนี้จัดทรงลงล้อมาให้สวยครับผม คันนี้หล่อเลย สภาพดีครับผม ปะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผม เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถกันนะครับปะ นี่ผมเริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยแล้วกัน ไฟหน้าโคมสวยๆใสๆครับ นี่ดีนะ สวยเลย สภาพดีมากครับ โคมใสๆเป็นโคม multi อ่า เป็นโคมไฟ multi-reflector นะครับผม หลอดไฟเป็นหลอดไส้นะครับ นี่หน้ากระจังสวยๆครับผม หน้ากระจังเด่นเลยคันนี้ หนาๆครับผมอวบๆหน้ากระจังเงาๆครับผมต้องบอกก่อนว่ารถสภาพใหม่มากนะ ใหม่วิ่งเลยครับผมสภาพเยี่ยมเลย หน้ากระจังคราบดำไม่มีครับผมนี่โลโก้นิสสันมองเห็นชัดเจนเลย สวยๆครับ ไฟหน้าซ้ายขวา โคมไฟใสๆครับผมใหม่ๆเลยครับ ให้กล้องโฟกัสหน่อยเราจะได้เห็นชัดๆนะครับ ตัวนี้นี่ลูกค้าไปติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะครับผมตัวนี้มีเบ้ามาแล้วนะ เพราะว่าคันนี้เป็น รถตัว E นะผมไม่ได้แถมไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ นี่ให้ดูสีกันชนครับผมดำๆเงาๆอย่างนี้เลย สีฝากระโปรงดำๆครับผมอาจจะมีคราบฝุ่นเกาะบ้างนะผมนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่บังโคลนหน้าครับผม รอยบุบรอยยิ้มไม่มีครับผม เหลี่ยมสันชัดเจนครับผมคมๆครับ นี่ล้อแม็กครับผม จัดส่งมาให้เรียบร้อยครับผมลูกค้าได้ไปแบบนี้เลยนะ นี่คันนี้ซีรีส์ยางเป็น สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นะผมคันนี้แม็กขอบสิบแปดนะผมเดี๋ยวผมหาปียางให้นะ นี่ครับ คันนี้ยางปีสองพันสิบเก้านะครับผม ยางปีสองพันสิบเก้านี่แต่ดอกยางสวยๆอยู่นะครับ ลายยางสวยๆเลยใช้งานต่อได้นะครับผม ในส่วนของเรื่องยางเนี่ยถ้ามันเสื่อมสภาพหรือว่ามันแตกรายงานนะผมทางเรา ดูแลลูกค้าแน่นอนครับผม ไม่ต้องห่วงครับผมติดต่อเข้ามาได้เลย เราดูแลเรื่องยางให้แน่นอนครับ ซุ้มล้อครับผมพลาสติกสวยๆเลยครับ พลาสติกเต็มซุ้มนะครับตัวนี้นะนาวาร่า ช่วงล่างเดิมๆครับ นี่แน่นๆหน่อยครับผมนะนาวาร่าช่วงล่าง เต็มๆแน่นๆครับผม สวยเดิมครับสภาพดี ไฟเลี้ยวบังโคลนมีไม้ครบนะครับ แท้เดิมโรงงานครับผมกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับผมตัวนี้นะ กระจกมองข้างโครเมียม ปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับ นี่ให้ดูสีครับผม สีแจ่มๆเลย รถสีดำครับผมดำเงานะครับ สวยครับผมน่าใช้ครับผมเป็นตัวแคปนะครับ ราคาไม่แรงครับผมสามแสนเก้านะครับ ได้รถสภาพนี้ไปนะครับผม ภายในเป็นสีเบจนะครับผมได้เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะสภาพดีเลยเบาะไม่ช้ำนะครับผม อาจจะมีคราบบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ว่ามัน ไม่ได้เลอะนะครับผมเนี่ยผมให้ดูครับรูปแล้วมันก็หายครับผมมันเป็นแบบนี้ครับผมมันไม่ใช่ไม่ใช่คราบนะครับเนี่ย นี่ครับผมเป็นกำมะหยี่นะครับ นี่ครับอืมชัดๆเลยครับเนี่ยอันนี้มองเหมือนคราบนะครับนี่แต่มันไม่ใช่ครับ อ่า ชัดๆครับผม นี่ฐานเบาะสวยๆครับผมสภาพดีคันนี้มีพรม สาม ดี ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยครับผมดูครับดูความใหม่พวงมาลัยนะ ใหม่มากครับผม พี่ๆท่านใดลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะครับนาวาร่านะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าตามหาในคันนี้เนี่ยคือว่าตอบโจทย์เลยครับสวยเลย นี่ หน้าจอคอนโซลครับผม นี่หน้าจอวิทยุ ซี ดี นะครับผมแอร์อนาล็อกนะครับ นี่หน้าจอสวยๆครับผมเนียนๆเลยใหม่ๆครับ นี่หัวเกียร์สวยๆครับผม เป็นเกียร์ manual นะครับผมหก speed นะครับ ตัวนี้เกียร์ถอยเนี่ยจะเป็นการกดลงนะครับผม กดลงเพื่อถอยนะครับ นี่เบาะผู้โดยสารนะครับผม สวยๆเลยเดี๋ยวผมใส่เกียร์คันนี้ให้ดูครับผมเดี๋ยวดูเลขไมล์กันด้วยนะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับผม นี่ครับผม เครื่องแท้เครื่องเดิมเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม นี่ครับผมคันนี้เลขไมล์สามหมื่นห้าพันสามร้อยห้ากิโลเท่านั้นนะครับ รถปีสองพันสิบเก้านะครับผม ดูเรือนไมล์นะผมหน้าปัดสวยๆเลย ใหม่ๆครับผม กระจกใสๆเลย นี่ทุกอย่างติดครบครับผม ใช้งานได้ปกติเลยแอร์ฉ่ำๆครับ นี่เกียร์นะครับผม ถ้าจะถอยหลังอยู่นี่นะครับ มันไม่ใช่ตบไปอย่างเดียวนะครับ มันต้องกดลงด้วย กดลงแล้วก็ถอยครับผม ถึงจะได้นะครับ เมื่อเช้าผมก็ถอยอยู่ตั้งนานครับผม ผมก็กดอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ถอยสักทีหมอ มันต้องกดลงครับ ปึ๊บ นี่เข้าเกียร์ถอย เข้าเกียร์ง่ายครับผม เกียร์เนียนๆครับผม นุ่มๆ คอนโซลสวยๆใหม่ๆครับผม ดำๆ สภาพดีมากครับคันนี้ ให้ชมฝ้าเพดานบ้างนะครับ นี่ สภาพสวยๆครับผม ไม่มีคราบเลอะเลยครับ อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆครับผม แต่ต้องบอกก่อนว่าสภาพดีครับผมใหม่นะ ไม่ช้ำไม่น่าเกลียดครับผม นี่คันนี้เป็น Open Cab นะผม แคปเปิดได้นะครับ นี่ แล้วก็ light cab สวยๆครับผม ใหม่จริงครับผม คันนี้ใหม่มาก สภาพใหม่ๆเลย นี่เบลนี่ถ้ายังไม่มีรอยใช้งานเลยครับ นี่เบาะแคปครับผม ถุงยังอยู่เลยนะครับ ภายนงภายในแอร์หลังมีมาให้ครบนะครับผม คันนี้นะนาวาร่าตัวนี้ ปีสองพันสิบเก้า สวยเลยสภาพดีครับผม ระบบโครงสร้างนะครับ นี่น็อตไม่ขยับแน่นอนครับผม นี่ครับผม ชัดๆเลยคันนี้ จุดเด่นคือความใหม่เลยครับผม สวยครับผม แรงดุดันครับผมคันนี้ แผงประตูครับผม สวยๆเลย นี่ครับผม มีใหม่กว่านี้ไหมครับ <laughs> รถปีมาสิบเก้านะครับผมนี่ผมให้ชม มุมกว้างครับผม สวยครับผม สวยมาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะครับผม ใครที่สนใจนะผมโทรหาพีได้เลยนะ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับผม โทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ นี่แผงกระบะหลังล้อแม็กสวยๆครับผม สภาพดีเลย ยางซิ่งๆครับผมนี่ซุ้มลงซุ้มล้อนะครับ คัดทรงคัดซีแท้เดิมครับผมไม่มีรอยตัดรอยเจาะนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลย รถร้านเราเกรด A ทุกคันครับ อันนี้ไม่ใช่รอยนะครับ อันนี้เป็นเหมือนสติกเกอร์ที่เขาติดมานะครับผม จะเป็น ลายสติกเกอร์ของเขานะครับผม มองไกลๆเหมือนรอยนะครับผม แต่ไม่ใช่นะครับ ยิ่งท้ายรถยิ่งสวยครับผมนี่ครับ ดูครับ ไฟท้ายด้านขวานะครับผม บอกเลยว่าใหม่ครับผมใหม่จริงนะโคมไฟสวยๆใสๆเลย วิ้งวิ้งครับ อักษรตัว E อยู่ครบครับผมฝาท้ายเนียนๆดำๆทุกอย่างใหม่ทุกจุดครับผมหาตำหนิแทบไม่มีนะคันนี้ครับผม มือเปิดฝาธงฝาท้ายครับผม โลโก้ คราบขี้เกลือคราบดำคราบเหลืองไม่มีเกาะครับผมใหม่ๆเลย พื้นปูฝาท้ายเนียนๆครับผมใหม่ๆเลยนะครับดำๆเลย รอยตัดรอยเจาะไม่มีนะครับผมใครที่กำลังมองหาอยู่นะ คันนี้มั่นใจได้เลยนะครับผม ขออภัยครับผมบอกไม่มีรอยเจาะแต่นี่เหมือนจะมีรอยเจาะอยู่นะครับขออภัยครับเมื่อกี้มองไม่เห็นครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าเจาะทำอะไรนะครับผม เจาะใส่หลังคาหรือเปล่าเพราะว่านี่เป็นรอย รอยติดตั้งหลังคามานะครับ นี่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ สภาพโดยรวมโอเคครับผม ใหม่แน่นอนครับ ดูครับ ร่องรอยการใช้งานแทบจะไม่มีนะครับผม นี่ แผงใต้ฝาท้ายดำๆเนียนๆอย่างนี้เลยไม่มีรอยผุนะครับผม รอยถลอกแทบจะยังไม่มีด้วยครับ มาชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับผมร้านอยู่ถนนร่มเกล้านะครับผมแขวงมีนบุรีนะครับร้านอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะครับผมเปิดทุกวันนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม ลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้นะครับเรามีไฟแนนซ์บริการวิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยไม่สะดวกมารับรถที่ร้านนะครับผมเรามีรถสไลด์จัดส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม นี่โทรหาพี่ได้เลยใครที่กำลังมองหา Nissan Navara Cab อยู่นะครับ สภาพสวยๆเลยเดี๋ยวผมมาชมด้านนี้บ้างนะครับ นี่คอนโซลคอนโซล หัวเกียร์สวยๆเบาะเนียนๆครับผม พรม สาม ดี สีแดง สวยจริงครับ เข้ากันมาก จัดทรงลงแม็กมาให้ครบครับผม แคปเปิดนิ่มๆเนียนๆใหม่ๆกลิ่นใหม่ยังอยู่ครับผมคันนี้นะ สวยเลย เลขไมล์สามหมื่นห้าราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ ออกรถกับร้านเรามั่นใจได้เลยนะครับผมเรามี warranty อ่า warranty ตัวเครื่องเกียร์ให้แล้วหกเดือนนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งร้อยแปดสิบรายการนะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีนะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทั่วประเทศนะครับผม อ่าออกรถกับร้านเราเรา warranty ให้เต็มที่ครับผมมั่นใจมั่นใจกับร้านเราได้เลยนะครับ มาชมตัวรถจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับผมหรือจะจองผ่านออนไลน์ดูวิดีโอแล้วชอบรถคันนี้นะครับผม ติดต่อสนติดต่อสอบถามจองออนไลน์ได้เลยนะครับผม โทรหาพี่ได้เลย นี่ครับผมสภาพโดยรวมนะสวยๆครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามารับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่ครับผมผมให้ดูความใหม่ของห้องเครื่องนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ vgs Turbo นะครับผม สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมแห้งๆอย่างนี้เลย อัตราการเร่งและดีแน่นอนครับผม เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับผมโบแท้โบเดิมนะครับ นี่โบอยู่ฝั่งนี้นะครับ รอยมาร์กรอยแต้มสีอยู่ครบนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆเนียนๆอย่างนี้เลยครับผม อ่ะมั่นใจได้เลยนะครับผม เอาชมแบบชัดๆครับผม ห้องเครื่องไม่เยิ้มนะครับผมคราบน้ำมันเครื่องไม่มีนะครับ ฝาครอบเครื่อง นี่ท่อยางพลาสติกครับผมดำๆใหญ่ๆอย่างนี้เลย หม้อกงหม้อกรองครับผมแน่นๆนะครับ นี่ สวยๆครับผม สภาพดีครับ กระปุกน้ำยาครับผมฉีดน้ำฝนใหม่ๆเลยนะครับ ปุกน้ำมันเบรกครับผม ปั๊มเปิมสวยๆครับผม สายฟงสายไฟใหม่ๆครับหม้อลมเบรกดำๆครับผม นี่โครงสร้างครับผมน็อตยึดบังโคลนนะครับ น็อตไม่ขยับนะผมอาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับนี่ ฝุ่นจริงครับผม นี่ล้างทำความสะอาดสปาชุดใหญ่สวยเลย หยดเรียวๆครับผมแท้เดิมแน่นอน นี่ หัวน็อตไม่ขยับครับ รับประกันการันตีครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม Nissan Navara คันนี้นะครับ คานหน้าคานแท้นะครับผมแต่มันมีพลาสติกปิดอยู่นะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับผมนี่รอยแกะแทบจะไม่มีนะครับผม มันจะมีพุกยึดอยู่นะครับคลิปล็อกตัวนี้ล็อกไว้นะครับ นี่ รอยแกะรอยงัดไม่มีครับผม นี่ครับผมหัวน็อตยึดคานครับผมไม่เคยขยับนะครับ นี่ครับผมแท้เดิมแน่นอนครับผมมั่นใจได้เลย คานไม่เคยทำสีมารถไม่เคยมีชนหนักชนหน้ามานะครับนี่ คลิปล็อกไม่แกะไม่ขยับครับผมพลาสติกใหม่ๆดำๆอย่างนี้เลย เสายึดหน้ากระจังครับผมตรงๆอย่างนี้เลย นี่ดูแผงรังผึ้งด้านในนะครับ ไม่มีล้มสักรูนะครับผม สวยๆเลยแผงใหม่ๆครับผม สภาพดีครับ Nissan Navara เครื่อง สองพันห้า ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับผม โทรหาพี่ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับ อันนี้เป็นฝุ่นนะครับผม รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ นี่รถยึดบันพงบันพับครับผมสวยๆเลย ไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับผม แผงยิงลงแผงยิงหลีดสวยๆนะครับฝากระโปรงแท้เดิมครับผม นี่ลูกค้ามั่นใจได้เลย แผ่นฉนวนกันความร้อนดูครับดูความใหม่นะครับ นี่ใหม่ๆเลยครับผม ของจริงครับ การันตีครับผมสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ สวยๆเลย รถสวยเกรด A การันตีคุณภาพครับผม ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับ ดูคลิปนี้จบแล้วตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผ่อนสูงสุดอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ปีเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าท่านใดพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมที่กำลังมองหา Nissan Navara ตัวแคปไว้ใช้งานอยู่นะครับผม นี่จะขนของเดินทางต่างจังหวัดสบายครับผม กระบะยาวนะครับ ออกไปใช้งานวิ่งงานได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะผมน่าจะครบทุกจุดแล้วนะครับ มีตรงไหนผิดพลาดประการใดผมผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก่อนจากกันไปนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมน้องพีทรงโจรนะครับนี่กดติดตามไว้นะครับผมส่วนคลิปหน้าจะมีรถคันไหนสวยๆนะครับผม มาได้มาให้รับชมอีกนะครับกดติดตามไว้ได้เลยมีสวยๆมาอีกแน่นอนครับผมมีมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ